ก่อนที่คิดจะเป็นเจ้าของบ่อนตอนนั้นแดนสามมีสัมปทานใครหรือยัง
มันมีสัมปทานอยู่ แต่พอเขาเห็นเราไปเขาก็หลีกให้เรา คิดจะทำบ่อนปุ๊บน้าก็คิดแล้วว่ากูต้องทำบ่อนกูต้องทำยังไงมั่งน้าก็เอาเงินเข้าไปทีเดียวเลย5 ล้าน
5 ล้าน
5 ล้านบางขวางเข้าทีเป็น10 ล้านนะเงินอ่ะ
เงิน5 ล้านมันเยอะนะแล้วเอาไปยังไงนะเอาเข้ายังไงมันเป็นยังไง
มีคนเอาเข้าไปให้เรียบร้อยหมดตี 5เจอกันที่ปั๊มน้องสาวขับรถไปทิ้งให้ปุ๊บพออีกวันหนึ่งพี่เขาเอามาให้แล้วเราก็คิดเลยว่าเงิน5 ล้านเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นของเราเพราะว่าน้าเอาเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยน้าจะเปิดบ่อนพรุ่งนี้เย็นเนี้ยน้าจะเอาเงินมาวางเลยมึงเอาเท่าไหร่เรารู้ว่าไอ้นี่ญาติถึงมึงเอา200,000เอาไป200,000มึง
เงินสดๆให้ไปเลย
เอาไปเลย200,000 สองปึกปึกละแสนเอาไปมึงไอ้นี่ญาติถึงไอ้นี่แน่นอนแน่มึงมีงานทำมีโรงงานเอาไป500,000
โปรไฟล์ดีเอาไป500,000
เอาไป300,000 100,000แต่น้าจะพูดตลอดนะคนจนห้ามขึ้นบ่อนน้าคนจนไปอยู่โรงเลี้ยงน้าซื้อโทรทัศน์เวก้าจอแบน29 นิ้วตั้งไว้ที่โรงเลี้ยงเลย2 เครื่อง
เพื่อให้ไป
ให้คนจนไปอยู่นั่น
พักผ่อน
แล้ววันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ชิปของน้าเนี่ย
ครับ
ซื้อของได้ทั่วแดนเข้าใจไหม
ครับ
ชิปของน้าเนี่ยซื้อของได้ทั่วแดนร้านเล็กร้านใหญ่แจกทุกคนคนละ2
ใครได้เอาไปซื้อเลย